สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุติกาญจน์ แซ่ลี วันนี้จะมาเล่าเรื่องนิทานพื้นบ้านเกี่ยวกับเรื่องวัวกายสิทธิ์นะคะ ค่ะ ศรีเทพนะคะ ศรีเทพซึ่งเป็นตำบลหนึ่ง ขึ้นอยู่กับอำเภอวิเชียร จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นเมืองโบราณ ที่ตั้งบ้านศรีเมืองที่ตั้งอยู่ในป่าแดงบริเวณที่ราบค่ะ ฝ่ายศิษย์ซึ่งเป็นลูกเท้าพระยาเกิดไม่เชื่ออาจารย์ที่เป็นฤาษีฤาษีจึงทดลองให้ลูกศิษย์ดูว่า แต่ฤาษีต้องมีคำมั่นสัญญาว่าเมื่อฤาษีตายไปแล้วลูกศิษย์จะต้องเอาบ่อน้ำที่สองมาลดให้กับฤาษีเพื่อให้คืนชีพ แต่เมื่อถึงเวลาทดลองจริงๆ ลูกศิษย์มิได้ปฏิบัติทำตามคำมั่นสัญญาฤาษีก็ต้องตายไป เพราะลูกศิษย์มิได้เอาน้ำบ่อที่สองมาลดให้กับฤาษี ข้างฝ่ายฤาษีตาวัวซึ่งเคยมาสู้กันกับฤาษีตาไฟอยู่เนืองนิตย์ เมื่อเห็นว่าฤาษีตาไฟได้หายเงียบไปจนผิดปกติ จึงออกไปตามหา จึงนึกรู้ได้ว่าต้องมีเหตุร้ายเกิดขึ้นแน่ๆ จึงได้จัดการเอาน้ำบ่อที่สองมารดซากศพของฤาษีตาไฟ จนในที่สุดฤาษีตาไฟก็ได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมา แล้วเล่าเรื่องที่ตนได้พบเจอทั้งหมดให้ฤาษีตาวัวได้ฟัง ว่าจะหาทางแก้แค้นลูกศิษย์ให้ได้ เมื่อลูกศิษย์ที่ไม่ซื่อต่ออาจารย์ฤาษีตาไฟจึงได้ปล่อยเด็ดเนรมิตวัวขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วเสกพิษคาถาร้ายแรงอาคมใส่เข้าไปในวัวตัวนั้น จากนั้นก็ปล่อยวัวกายสิทธิ์ออกไป โดยบังคับให้วัวกายสิทธิ์ตัวนั้น วิ่งวนอยู่รอบๆกรุง มันส่งเสียงดังอย่างน่ากลัว ต่างก็ตระหนกตกใจ ฝ่ายเจ้าเมืองเมื่อเหตุการณ์อันน่าขวัญหายเช่นนั้น เมื่อเจ้าเมืองก็สั่งให้เปิดประตูเมือง เมื่อเปิดประตูเผยออกมา วัวกายสิทธิ์ตัวนั้นก็กระโจนเข้าไปในเมืองและแล้วท้องของวัวตัวนั้นก็ระเบิด พิษร้ายที่ลงคาถาอาคมเอาไว้ ก็หลงไหลออกมาทำร้ายชีวิตชาวเมืองตายจนหมดสิ้น ในที่สุดเมืองทั้งเมืองก็กลายไปเป็นเมืองร้างในทันทีค่ะ ค่ะ ข้อคิดนะคะ เราทุกคนต้องมีความซื่อสัตย์ต่อผู้คน เช่น ครูบาอาจารย์ บิดามารดา เพื่อน ถ้าเราซื่อสัตย์สิ่งที่ตามมาก็จะมีแต่ผลดี แต่ถ้าเราไม่ซื่อสัตย์ผลที่ตามมาก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แม้จะเกิดขึ้นในตัวเรากับครอบครัวเราก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ